เอาละบ่
เอาละตั๊ว
เอา
โอ้ ซื้อหนังมา ซื้อหนังมาก็ต้องแปลง แต่ว่าแฮ่งงานที่ละก็บ่มี นี่ล่ะหมวดเฮ็ดหนังนำกันเด้อ ที่ว่าสนั่นการช่างภาพยนตร์นี่บ่บอกบ่เตือนเนาะ ขั้นแรกคือต้องปรึกษากับเมียซะก่อนว่าในการเฮ็ดหนังกลางแปลงนี่มันลงทุนอีหยังแหน่ การลงทุนหลายครับ เพราะว่าการลงทุนนี่เล่น ขั้นแรกสำคัญคือเมียล่ะ สำคัญนี่คือเมียล่ะ เมียนี่เป็นผู้จกเงินต้นทุนให้เฮาว่าเฮาเฮ็ดหนังกลางแปลงนี่ ในการที่เฮาเฮ็ดนี่ มันบ่แม่นว่าเฮ็ดเล่นๆ เด้ บางคนว่าเฮ็ดเล่นๆ มันบ่แม่นเด้อครับ เบิด 300,000 400,000 500,000 พุ้นเด้ ซื้อหนังแต่ละปีก็เบิดบ่แม่น ในการลงทุนในระบบโครงสร้างจอ ระบบไฟแสงสี รถแห่ คอนวอย มันบ่ได้ลงทุนหน่อยนะครับ เพื่อแต่ละคนที่เฮ็ดหนังกลางแปลงเนาะ ที่ว่า จะพูดในการต้นทุนในการเฮ็ดของมันคือเฮ็ดย่อมๆ จั่งซี้ก็ จอ 10 เมตร 7 เมตร 14 เมตร เครื่องเสียงก็ 6 คูณ 4 มันเบิดไป 400,000 กว่าพุ้นเด้ครับ บ่ได้รวมกับการซื้อหนังพร้อม หนังก็ซื้อนำบริษัทเพิ่นก็รายปี บริษัทเพิ่นก็ 2 ปี บริษัทเพิ่นปีหนึ่ง เวลาทุกๆ คนนี่ การว่าเฮ็ดหนังกลางแปลงมันง่ายบ่ มันบ่ได้ง่าย เป็นเรื่องยากเด้ ยากสำคัญที่แรกก็คือเรื่องว่าคุยกับเมียเนี่ย เมียสิเฮ็ดบ่ ซุมื้อนี่คือในเขตจังหวัดอุบลเนาะ ผมอยู่ในเขตจังหวัดอุบล อยู่อำเภอเดช ว่าชายแดนช่องบกดำเนินเนาะนี่ล่ะ มันก็งานก็บ่ค่อยมีครับ แต่ว่าเฮ็ดไปนี่เฮ็ดไปด้วยใจที่มันมัก ใจมัก อนุรักษ์ไว้ เพราะว่าซึ่งมันเป็นการอนุรักษ์ที่ต้นทุนที่สูง มันบ่แม่นต้นทุนต่ำๆ นะครับ แต่ว่าถ้าใจมักอีหลีก็ได้ เจียดนั่นเจียดนี่มาเฮ็ด ซื้อนั่นซื้อนี่มาเฮ็ด มันบ่แม่นเบิดน้อยๆ ครับ จะไกลว่าผู้ใดสิเริ่มเฮ็ดก็ต้องคิดให้มันดีๆ ซะก่อนว่าสิลงทุนกับมันบ่ เฮ็ดกับมันบ่นะครับ นี่ล่ะเพื่อนๆหนังกลางแปลงทุกคนเนาะ ทุกๆคนนี่ว่าสำหรับเจ้าภาพคือกันครับ ที่มาแจกแล้วก็ที่มาจ้างเนาะ สำคัญในเจ้าภาพนี่แหละครับ งบมีเท่านั้นเท่านี้ เขาก็ต้องไปตามงบเพิ่นนะครับ ก็บ่ว่ากันเนาะครับ แต่ว่าคือสถานการณ์สร้างนี่บ่ห่วยมาเด้อครับ งบเท่าใดก็มาคุยกันซะก่อน ถ้าไปบ่ได้ก็บ่ไปครับ ถ้าไปได้ก็ไป เพราะว่ามันต้องบวกคอนวอย บวกค่าน้ำมัน
มาได้อยู่ แต่ว่าไปบ่ได้ก็บ่ไป
มาคุยกันครับ มาคุยกันได้ มาปรึกษากันเบิ่งครับ คือสถานการณ์สร้างนี่ก็ได้ หลายคนคือเขตอำเภอเดชก็ฮู้ดอกว่าสำนักงานตั้งอยู่ไสเนาะ คือเดี๋ยวนี้ก็ผู้คนบ่ฮู้แล้วก็มาจากอำเภอเดชมา ว่าก็ประมาณว่า 3 หลักกิโลนี่นะครับ เดี๋ยวก็สิหาลายปักหมุดอยู่ดอก มันปักหมุดบ่ได้ช่วงนี้ เฮ็ดบ่เป็น เพิ่งเปิดใหม่ก็ได้เฮ็ดบ่เป็นเนาะครับเนาะ เรื่องละครละข้างมาคุยกันแล้วบ่เถียงเถียงกะ ส่ำที่ลงเฟซไปละ พอเบิ่งแหน่บ่พอเบิ่งแหน่กะอุตส่าห์เบิ่งเอาหั่นละ มันเป็นคนตำเนาะ สิไปเฮ็ดไปคือหน่วยใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้เนาะครับเนาะ อ้าว ตอนนี้ก็ฝากให้เพื่อนหน่วยหนังเจ้าภาพไปคิดเนาะครับเนาะ สนับสนุนกันแหน่ครับ